กาละเทศะมันแปลว่าอะไร ทำไมมันเหมือนคำด่าจังเลย เจริญพรโยมเพื่อน หลายคนก็คงจะเคยได้ยินคำว่ากาละเทศะ เราเด็กยุคใหม่หลวงพี่เข้าใจนะว่าอาจจะฟังดูระแคะระคายหู ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่หลาย ๆ คนถึงเลือกใช้คำนี้ในการพูดถึงการแต่งตัว หรือการพูดคุยกับของเราเหล่าเยาวรุ่นทั้งหลายสำหรับคำว่ากาละเทศะเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าไม่ได้เป็นคำด่าหรือไม่ได้เป็นคำว่าอะไร เพราะจริง ๆ แล้วคำว่ากาละเนี่ยก็คือการเวลา หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราเหมาะสมที่จะพูดหรือแต่งตัวแต่งกายเนี่ยตามช่วงเวลานั้นแล้วหรือยังคำที่สองก็คือคำว่าเทศะหรือแปลว่าสถานที่สองอย่างพอมารวมกันก็คือกาละเทศะแปลว่าเวลาแล้วก็สถานที่คือความเหมาะสมต่อช่วงเวลาแล้วก็สถานที่นั้นๆ อย่างเช่น เวลาเราไปทำบุญที่วัด เราเองก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยให้มิดชิดใส่เสื้อสีขาว ใส่เสื้อที่มันดูสุภาพเรียบร้อยให้เหมาะแก่การมาทำบุญที่วัด สรุปแล้วคำว่ากาละเทศะไม่ได้เป็นคำด่านะ อย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไป ให้เราเนี่ยได้กลับมาเรียนรู้ศัพท์นะแล้วเอาไปใช้ปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคนเลย เจริญพรโยมเพื่อน